เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วง Wisdom Talk นะครับวันนี้พูดคุยกันหลากหลายเรื่องนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่คงจะละเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของความโปร่งใสของประเทศเรานะครับ ล่าสุดการจัดอันดับความโปร่งใสของประเทศไทยเนี่ยซึ่งเคยอยู่อันดับที่ 80 ล่าสุดนั้น ตกไปครับกลายเป็นอยู่ที่ 88 แล้วแบบนี้มันหมายความว่าอะไร ต้องมาวิเคราะห์กันช่วงนี้ครับอาจารย์นฤมิตครับ 80 หล่นไป 88 เรื่องของความโปร่งใสแปลว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันมากขึ้นใช่ไหมครับแบบนี้
อันนี้เข้าใจว่าเป็นการจัดของ
ครับ
Transparency International ใช่ไหมครับ
ครับ
สถาบันโปร่งใสระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
อันนี้โดยจำนวนประเทศเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกจะจัดจาก 176 ประเทศ
อ่า
ประเทศไทยกลางเป้งพอดีเลยครับคือ
ครับ
88 อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะฮะ
อืม เวลาต้องท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยมันมี100กว่าประเทศ 176 ประเทศ
ครับ 176 ประเทศครับ
แต่ถ้าสมมติมีแค่ 90 นี่เราแย่ละ <laughs> แต่มี 176 ประเทศเราอยู่ที่ 88
กลางพอดีกลางพอดีครับ
อยู่ตรงกลาง
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ชัดขึ้นนะฮะว่าแปลว่าอันดับตกลง
ๆครับ
ซึ่งรัฐบาลคงปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่ในช่วงของรัฐบาลชุดนี้ที่คะแนนตกลง เพราะเขาจัดในช่วงปีที่ผ่านมาเพราะรัฐบาลครองมาปีกว่าแล้ว
อืม นั่นน่ะสิอันนี้มันก็เห็นกันอยู่
เห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของการสะท้อนความเป็นจริงที่ชัดเจนนะครับว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่มากมายมหาศาลในสมัยนี้โดยเฉพาะยิ่งจากโครงการต่างๆยิ่งมีน้ำท่วมรัฐบาลก็ยิ่งมีความชอบธรรมที่จะกู้เงินเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่เป็นที่กล่าวขวัญกันกล่าวขวัญกันนะครับก็คือทั้งเรื่องน้ำท่วมนะฮะเรื่องของ
ครับ ครับ อืม ใช้เงินเยอะ ครับ
จำนำข้าว
อืม
นะฮะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเรื่องที่จะต้องมีการดำเนินการอะไรต่อเนื่องกันไปอีกมากมายนะฮะเป็นที่โจทย์ขานกันอย่างมากมายเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ซึ่งผมก็เคยพูดถึงหลายครั้งเหมือนกันนะครับว่าผลการสำรวจ ของสำนักต่างๆที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ยค่อนข้างยืนยันตรงนี้ตรงกันเลยว่า
ครับ
เสียงความพอใจของรัฐบาลเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนะครับแต่เสียงของประเด็นที่มีทัศนะต่อคอร์รัปชันเนี่ยก็สูงเช่นเดียวกันตีคู่กันมาเลยซึ่งมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่มันกลับหัวกลับหางกันมากๆเลยนะฮะว่า
อืม ครับ
ประชาชนคิดยังไงเนี่ยคือขณะที่รู้สึกไม่พอใจรัฐบาลว่ามีปัญหาคอร์รัปชันที่ร้ายแรงแต่กลับยอมรับการทำงานของรัฐบาล
ครับ อืม
นะฮะซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นเพราะว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยเข้าตา
ครับ
มวลชนนะในเชิงของประชานิยม
ประชานิยม
ครับก็เลยทำให้ประชาชนยังมีความคาดหวังนะครับว่ารัฐบาลจะผลักดันนโยบายนี้ต่อเนื่องไปแล้วหวังว่าจะไปตกถึงปากท้องไปถึงของเขาที่เขาจะได้รับเพราะฉะนั้น
เหมือนคำที่อาจารย์เคยบอกคล้ายๆกับเป็นการล่อซื้อ
ครับใช่
มันมีอะไรมาให้เห็นละเป็นเหมือนกับเป้าหมาย
ครับ ครับเพราะ
แต่ที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับอาจารย์ว่ารัฐบาลก็ประกาศมาโดยตลอดแล้วก็ท่าทีเนี่ยไปออกแคมเปญต่างๆเรื่องของการรณรงค์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน
ครับใช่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 ฮะ
เหมือนกับมันมีภาพแบบนั้นน่ะแต่พอเอาเข้าจริงๆเรื่องของความโปร่งใสมันกลับลดน้อยลง
ครับใช่ ฮะคือตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลทำคือว่าพยายามจะขายภาพของผู้นำ
ครับ
นะฮะภาพของผู้นำว่าไม่ได้ไปแปดเปื้อนไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ไปอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอพ้นเท่าที่เปิดเผยมองเห็นนะฮะออกมาเนี่ยนายกก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรซึ่ง
ครับ
จะถูกกล่าวถึงในเรื่องนี้เพราะว่าปล่อยให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นผู้ดำเนินนโยบาย
คือนายกไม่ค่อยได้ทำอะไรหรือเปล่า
นะ <laughs> ไม่ค่อยได้ไปแตะแล้วก็
ครับ
รวมทั้งจะเห็นได้ชัดนะฮะในกรณีของในสภาก็จะเห็นชัดว่าออกมาพูดพอเป็นพิธีที่เหลือก็ปัดไปให้รัฐมนตรีทั้งหลายไปตอบเอาเองฮะ
อืม แล้วพอมีงานต่างๆที่เป็นงานต่อต้านคอร์รัปชันก็ไปถ่ายรูปไปเซ็นลายเซ็นต่างๆจริงๆแล้วจะถามดรสมิธนิดหนึ่งว่าในต่างประเทศเนี่ยเรื่องของความรับผิดชอบการแสดงออกต่างๆเวลามีเรื่องของความไม่โปร่งใสก็ดีเรื่องของคอร์รัปชันก็ดีเนี่ย
ครับ
มาตรฐานก็ดูเหมือนจะสูงกว่าเรามากนะนักการเมืองเราดูเหมือนชินชาเฉยชามาก
ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเห็นใจรัฐบาลไทยนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าพูดถึงคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
มันเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะฮะอาจารย์คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืมครับ
เราจะบอกว่าเราอยู่ตรงกลางเป๊ะแล้วเรายังโอเคอยู่เนี่ยผมก็ว่าเราตกนรกไปด้วยกันหมดเลยดีไหมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปรากฏการณ์ของโลกาภิวัตน์อันหนึ่งนะอาจารย์เพราะว่า
ครับ อืม ครับ
ทุกประเทศมีคอร์รัปชัน
อืม
แล้วก็ดัชนีชี้วัดของ UNDP เนี่ย
ครับ
ชี้ให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าการพัฒนาในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เป็นตัวขัดขวางการพัฒนาที่สำคัญที่สุดคือคอร์รัปชันเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อุ่นใจได้นิดนึงคือประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นประเทศที่คอร์รัปชันอยู่ประเทศเดียวในโลกนะอาจารย์ แต่ว่ามีประเทศอื่นเนี่ยคอร์รัปชันเหมือนกัน
<laughs> มีเพื่อน ครับ
แต่ว่าเราเองเนี่ยเราต้องมานั่งดูตัวเองซิว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม
ผมมองอย่างนี้ฮะอาจารย์คือ ลักษณะของการปกครองของเราเนี่ยถ้าเราสะท้อนย้อนกลับไปในยุคอดีตเนี่ย
ครับ
เราจะพบว่าการปกครองเนี่ยผมขอเปรียบเทียบว่าปัจจุบันกับอดีตเป็นยังไงก่อน
ครับ
คือในอดีตเนี่ยรัฐกับสังคมเนี่ยมีการซ้อนทับกัน นั่นหมายความว่า รัฐบาลกับสังคมเนี่ยมีการตรวจสอบซึ่งกันและกัน คือตัวรัฐบาลเองก็มาจาก ผู้ที่เป็นผู้ที่ถูกคนยอมรับนับถือก็คือในสังคมในสมัยก่อนเนี่ย
อืมครับ รู้จัก
การที่ใช่ครับการจะเป็นผู้นำได้เนี่ยคุณต้องเก่งคุณต้องเป็นนักรบ
ครับ อืม
คุณต้องเป็นผู้กล้าหาญคุณต้องเป็นผู้นำคนต้องยอมรับครับเพราะฉะนั้นความเป็นรัฐ
คือคนต้องยอมรับ
กับความเป็นสังคมเนี่ยมันจะซ้อนกันอยู่
อ๋อมันซ้อนกันอยู่
คือมิติเนี้ยมันจะซ้อนเพราะฉะนั้นการตรวจสอบมันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติของมันเองว่า
ครับ ครับ
ในกรณีแบบที่ผู้นำจะทำอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปเนี่ยมันจะถูกสะท้อนกลับทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนรัชกาลที่5ก็ตามหรือ
ครับ สังคมอืม ครับ
ช่วง สมัยอยุธยาก็ตามเนี่ยประชาชนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไพร่แต่ความที่เขาเป็นไพร่เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าเขามีอะไรที่ผิดแปลกหรือว่าเป็นอะไรที่น้อย
ครับ ครับ
น้อยน้อยหน้านะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็จงรักภักดีกับเจ้านายแล้วเจ้านายก็จงรักภักดีกับพระมหากษัตริย์
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการตรวจสอบกันเป็นทอดๆนะฮะการดูแลซึ่งกันและกันก็เป็นการดูแลลักษณะของครอบครัวแต่ว่า ถ้าเทียบดูกับปัจจุบัน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยด้วยกระแสโลกาภิวัตน์ที่ทำให้เราต้องเปิดประเทศในช่วงต้นรัตนโกสินทร์อะไรเป็นต้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ารัฐกับสังคมมันแยกออกจากกันเรื่อยๆ
อืม
คือเดิมทีเนี่ยมันซ้อนทับมันดูแลกันแต่ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลกับสังคมเนี่ยมันแยกขาดออกจากกันพูดง่ายๆก็คือว่าคนที่ถูกเลือกตั้งขึ้นไปเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยแยกขาด
ครับ ครับ
โดยสิ้นเชิงจากสังคมเพราะฉะนั้นการตรวจสอบจากสังคมที่มีต่อรัฐเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะทำได้นะครับนั่นคือประเด็นที่ผมคิดว่ามันก่อให้เกิด ปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยทั่วโลกเลยเพราะว่าทั่วโลกเนี่ย
ครับ อืม
มันมีกระแสโลกาภิวัตน์ที่เป็นตัวกระตุ้น
ครับ
ให้มีการจัดการในเชิงของระบบเศรษฐกิจนำหน้าทำให้รัฐบาลเนี่ยแยกห่างออกจากสังคมพูดง่ายๆก็คือภาครัฐกับ
ครับ
กระบวนการทางเศรษฐกิจเนี่ยมันแยกห่างออกจากภาคสังคมออกไปซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อน
ครับ
นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่รัฐบาลจะมีอำนาจได้เนี่ยสังคมก็ต้องยอมรับก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่า
แต่ในการที่ทุกประเทศก็ต้องยอมรับว่ามีคอร์รัปชันแต่ว่าเวลาจัดอันดับมาเนี่ยมันเป็นเชิงเปรียบเทียบเราได้อันดับที่มันลดลงอันนี้มันสะท้อนอะไรครับอาจารย์
อันนี้มันสะท้อนถึงความแย่ลงอยู่แล้ว <laughs> คือไม่รู้จะพูดว่ามันจะดีขึ้นจะได้ไหมฮะคือความที่แย่ลงเนี่ยผมคิดว่ามันอาจ
ครับ
จะเป็นประเด็นที่เราต้องมานั่งทบทวนกันแล้วล่ะว่า ลักษณะของการเมืองการปกครองของเราเนี่ย
ครับ
มันเหมาะกับ ประเทศเราหรือเปล่านะครับคือผมอยากจะให้ ข้อคิดไว้สักนิดหนึ่งว่าปัจจุบันนี้เนี่ยที่พูดกันว่ามีการคอร์รัปชัน ติดสินบนใต้โต๊ะกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ 20% 30% ที่จะต้องจ่ายให้นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเป็นที่รู้ๆกันโดยทั่วไปโดยเฉพาะนักธุรกิจ
ครับ
แต่เราจะยอมรับมันหรือนะครับแล้วก็สมัยก่อนนี้มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่เป็นมากมายขนาดนี้นะฮะอาจารย์คือ
ครับ
20% 30% ที่เป็นข้าวพกข้าวห่อเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวนี้อาจจะมากกว่าแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ครับอาจจะมากกว่านั้นแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการฮะอาจารย์คือมันไม่ใช่เป็นการคอร์รัปชันแบบ
ครับ
basic
อืม
คือการคอร์รัปชันแบบทั่วๆไปเนี่ยมัน
เหลือน้อยแล้ว
น้อยแล้วฮะมันพัฒนาไปแล้ว
มันพัฒนาไป <laughs>
ก็ถ้าสมมุตินะฮะมีประเทศหนึ่งแล้วก็ถ้าคุณจะเลือกตั้งอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะ
ครับ ครับ
คือเลือกตั้งเสร็จแล้วคุณจะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณจะต้องดูแลสสนะโดยที่คุณจะต้องให้เงินเดือนสสด้วย
คือต้องมีการวางแผนการเงินด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ต้องมีวางแผนการเงินว่าถ้าคุณเข้าไปครองตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงนี้คุณจะต้องหารายได้จากกระทรวงนี้
ครับ อืม
เข้ามาเพื่อที่จะหล่อเลี้ยง
เพื่อ อืม
กลุ่มของคุณให้ได้นะครับแล้วนอกนั้นก็คือเป็นผลประโยชน์ของคุณพูดง่ายๆก็คือฉันมอบกระทรวงให้คุณ
ครับ
คุณไปทำมาหากินเอาเองอันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงๆนะฮะว่าในปัจจุบันนี้
ครับ โอเค ครับ
มันเป็นระบบลักษณะแบบนี้ไปแล้วก็คือนักการเมืองเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปครอบงำ
ครับ
ตัวข้าราชการประจำแล้วข้าราชการประจำหลายๆท่านที่ไม่สามารถจะทนลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยท่านก็อยู่ไม่ได้ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
อืม ก็จะเหลือแต่คนที่
ใช่มันก็จะเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันเป็นทีมระหว่างข้าราชการประจำกับข้าราชการการเมืองจะโดยตั้งใจจะโดย
ครับ ครับ
ไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยครับตอนนี้คอร์รัปชันมันพัฒนาไปถึงขั้นนั้นแล้วอาจารย์
กลายเป็นว่าเป้าหมายของการบริหารงานในระบบแบบที่ว่าเนี่ย มุ่งเป้าไม่ได้เพื่อต้องการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองสังคม แต่กลายเป็นมุ่งเป้าเพื่อต้องการผลประโยชน์
ใช่ครับ
เข้าเพียงคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
รักษาผลประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับ
รักษาฐานอำนาจของตัวเองให้ได้นานที่สุด
การการพัฒนาประเทศเป็นเรื่องรองๆลงไปแล้ว
ใช่ครับเป็นเรื่องที่ทำนะเป็น daily routine นะครับแต่ว่าบนเหตุการณ์ประจำวันนี้เนี่ยจะต้องได้เงินมานะครับเพื่อที่จะทำยังไงให้พรรคอยู่รอดทำยังไงให้พรรคของตัวเองอยู่รอดให้พรรคพวกของตัวเองอยู่รอด
ครับ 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 อาจารย์นฤมิตมองว่าจริงๆแล้วสังคมไทยตอนนี้ตระหนัก ถึงปัญหานี้มากน้อยแค่ไหนครับอันดับความโปร่งใสก็หล่นลงมาแล้วแต่ว่าสังคมตระหนักไหมครับตอนนี้
ครับคือพูดถึงเรื่องความตระหนักเนี่ยเป็นประเด็นที่
ครับ
คิดว่าผมเองยังติดใจอยู่ประเด็นเรื่องนี้นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะชูประเด็นเรื่องของความยากจนเนี่ย
ครับอาจารย์
<laughs> เพื่อจะสร้างความชอบธรรมเพราะฉะนั้นผมยังรู้สึกเหมือนว่ารัฐบาลยังขายนโยบายอันนี้อยู่เพื่อที่จะไปกำราบ
ครับ
ความไม่พอใจของคนที่จะมีต่อปัญหาคอร์รัปชันยกตัวอย่าง
โดยเฉพาะคนยากจนนี่เป็นจำนวนเยอะใช่ไหมครับเป็นฐานเสียงด้วย
ครับ ครับใช่ครับ ครับใช่โดยเฉพาะเอาสมมติจะขอโยงมาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับอาจารย์
ซึ่งในความคิดของรัฐบาลก็คือว่าเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยมีพื้นฐานที่มาจากคณะรัฐประหาร
ผลไม้พิษ
นะครับแล้วก็ไม่มีหลักการประชาธิปไตยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ความจริงรัฐธรรมนูญฉบับนี้มองอีกมิติหนึ่งก็คือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ค่อนข้างมีความพยายามที่จะตรวจสอบถ่วงดุล
ครับ อืม ครับ
ฝ่ายการเมืองสูงมาก นะฮะเพราะว่ามีสมมติฐานว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันสูง
ครับ
ซึ่งสมมติถ้าเราย้อนกลับไปเทียบนิดหนึ่งรัฐธรรมนูญฉบับ 2540
40 ครับ
อันนั้นเนี่ยมีสมมติฐานว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยขาดรัฐบาลที่มีความต่อเนื่อง
เข้มแข็ง
ที่เข้มแข็งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจึงพัฒนาประเทศให้บรรลุเป้าหมายไม่ได้ก็เลยออกแบบรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างเอื้อต่อความเข้มแข็งของฝ่ายบริหารออกมาแต่เผอิญเป็นโชคร้ายของประเทศไทย
ครับ ครับ อืม
ซึ่งได้รัฐบาลชุดที่เข้มแข็งมากเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญต้องการ
เข้มแข็ง แบบอาจจะไม่ถูกทางนัก
ครับใช่เข้มแข็ง <coughs> แบบที่สอบไปในทางทุจริตใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้จึงเป็นเหตุของการเกิดรัฐประหารต่อมาคราวนี้เรามาย้อนกลับมานิดหนึ่งถ้ารัฐบาลจะพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เป็นไปอย่างที่ต้องการโดยอ้างว่าต้องการให้เป็นประชาธิปไตยเพื่อจะได้มีรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งแล้วจะได้ผลักดันนโยบายที่จะไปแก้ปัญหาความยากจนได้เต็มที่นะอันนี้มันเป็นดาบสองคมใช่ไหมครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงดูเหมือนว่าถ้าทำได้ดีจริงจะเอื้อต่อการแก้ปัญหานั้นได้เป็นรูปธรรมเป็นเอกภาพแต่ในทางกลับกันถ้าขาดการตรวจสอบ
อืม อืม
เราเห็นอยู่แล้วว่าที่มาของความล้มเหลวของการปัญหาคอร์รัปชันอะไรความเสรีภาพอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือตรงที่ปัญหาคอร์รัปชัน
ครับ อืมครับ
ซึ่งถ้าเป็นระบบที่เอื้อต่อความเข้มแข็งของรัฐบาลมากเกินไป
ครับ
นั่นแหละคือตัวปัญหาของการคอร์รัปชัน
คือจริงๆโดยหลักการเข้มแข็งแล้วมันก็ดีแหละแต่ว่าถ้าเข้มแข็งในทางที่ผิด มัน
คือเข้มแข็งแล้ว
ก็จะสอบ
มันจะผิดหลักนะฮะคือหลักประชาธิปไตยเนี่ยเขาเน้นเรื่อง
ครับ
check and balance ตรวจสอบและถ่วงดุล separation of power การแบ่งแยกอำนาจ
อืมตรวจสอบและถ่วงดุลครับ ครับ
เพื่อจะให้ถ่วงดุลกันแต่ถ้ารัฐบาลใช้วิธีนี้เนี่ยมันจะไปตอบสนองต่อการนำไปสู่การคอร์รัปชันเต็มๆได้ง่ายๆมากๆเลย
โดยที่ไปล่อซื้อคนส่วนใหญ่คนยากจนแล้วก็ออกนโยบายที่เป็นประชานิยมไปล่อตาล่อใจแต่จะทำยังไงครับอาจารย์ให้คนหรือว่าสังคมของเราเนี่ยตระหนัก
ครับ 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 ใช่
ถึงข้อเสียผลเสียที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันมีแนวทางยังไงไหมครับดรสมิธมองยังไงครับ
ทุกคนทราบนะครับ
ครับ
ผมว่าทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ทราบแต่ว่าทุกคนแกล้งที่จะไม่ทราบ
อืม
คือเมื่อที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้เข้าร่วมกับ
ครับ
เวทีที่รัฐบาลจัดขึ้น
อืมครับ
นะครับเป็นเวที anti corruption
ครับ
ต่อต้านคอร์รัปชันโดยตรงเลยแหละ แต่ว่าผมตอนนั้นก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานด้วยแล้วก็ได้ทราบข้อเท็จจริงมาบางอย่างเบื้องหลังการถ่ายทำว่างั้นเถอะว่ารัฐบาลพยายามจะบอกว่าการที่เอา
ครับ ครับ
เอาประเด็นนี้ชูขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้โฟกัสไปที่ข้าราชการประจำ
ครับ อ่า
พูดง่ายๆก็คือว่าอยากจะให้โฟกัสไปที่เรื่องของ1กระทรวง
อืม
1การตรวจสอบอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ
เอ๊ะมาอีกแล้วสโลแกนแบบนี้
ก็คือลักษณะที่โจทย์ที่ให้มาโจทย์ที่รัฐบาลให้มาก็คือว่าอย่าเพิ่งไปแตะนักการเมือง
ครับ อืม
เพราะว่านักการเมืองเป็นปลายเหตุเท่านั้น
อืม
นะครับแต่พอดีวันนั้นเนี่ยก็มีท่านสื่อมวลชนหลายท่านที่เข้าไปร่วมสัมมนาด้วยเนี่ยท่านก็โวยวายขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่หรอกนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมองกันตรงกันข้ามหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่นักการเมืองเนี่ยเป็นต้นทาง
ครับ อืม อืม ครับ
ของการทุจริตคอร์รัปชัน
เป็นหัวพูดง่ายๆ
ใช่
ใช่ครับไม่ใช่
อืม
ครับ
ข้าราชการประจำหรอกครับ
อืม
เพราะว่า คนที่สามารถที่จะให้คุณให้โทษ
อืม
ข้าราชการประจำได้ก็ยังเป็นนักการเมืองอยู่ดี
ครับ อืมอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงครับเพราะฉะนั้นจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการคอร์รัปชันนั้นเนี่ย
ครับ
ตัว
ฝ่ายการเมือง
นักการเมืองไม่เกี่ยวเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วครับฟังไม่ขึ้นนะฟังไม่ขึ้นฮะ
ฟังไม่ค่อยขึ้น
ฟังไม่ขึ้น
คือ ที่จริงข้าราชการเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นปลาซิวปลาสร้อยซะด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับฮะ
ใช่ครับเป็นปลาซิวปลาสร้อยฮะ
ครับ
ฮะครับ
บางตัวถ้าไม่ยอมรับไอ้กฎระเบียบนี้ก็กลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะขึ้นใหญ่ได้
ครับ
ใช่
ผมมีเพื่อนหลายๆคนนะครับที่เป็นข้าราชการระดับสูง
อืมครับ ครับ
เขามีความเครียดมากต้องทานยาแก้เครียดเลยนะอาจารย์
อืมอืม
เพราะอะไรครับอาจารย์
เนี่ยครับก็คือรับไม่ได้จริงๆว่าในแต่ละโครงการที่เขาจะต้องดูแลรับผิดชอบเนี่ย
อืม ครับ
อืมอืม
มันมีการแบ่งสรรปันส่วน
ต้องยัดเข้ามา
ซึ่งใช่ครับก็คือเขาจำเป็นที่จะต้องจัดสรรปันส่วนบางส่วนเนี่ย
ครับ
อืม
เพื่ออุดหนุนการทำงานของนักการเมือง
ฮะ
อืม
นะครับ
ผมขอยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมนิดหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
กันนะครับมีข้าราชการคนหนึ่ง ถูกให้ เข้ามามีส่วนร่วมใน
ครับ
กรณีที่ดินอ่าวพายอันนี้เป็นเรื่องอดีตนะฮะ
อืมครับในอดีต
กับปรากฏว่า ไม่ร่วมมือด้วย ถูกโยกย้ายไปอยู่ในกระทรวงที่ต่ำกว่าเกรดต่ำกว่า
อืม
ครับแล้วก็ต้องพ้นหน้าที่ไป
คือเหมือนเป็นลักษณะใครยอมข้าอยู่ใครขวางข้าก็ตายแบบนี้มันจะยิ่งไม่ทำให้
ใช่ครับ
ฮะ
ระบบการตรวจสอบก็ดีเรื่องของความโปร่งใสก็ดีมันก็ยิ่งพิกลพิการหนักเข้าไปใหญ่เพราะว่าถ้ามีการใช้ลักษณะการทำงานแบบนี้ ถ้ายอมทำตามก็เจริญเติบโตในหน้าที่การงานใครไม่ยอมก็อย่างที่อาจารย์บอกว่า ก็แย่เลย
คนไทยรู้นะฮะอาจารย์คือคนไทยรู้ผิดรู้ชอบ
ครับ อืม
แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้โดยนิสัยคนไทยเนี่ยยังไม่ถึงจุดเดือดจริงๆเนี่ยคนไทยยังไม่ขยับเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าเมื่อวันที่5ธันวาเนี่ยผมเห็นพลังประชาชนจริงๆ
ครับ อืม
คือ ถึงจุดนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะหมดหวังแล้วก็มีหวังไปพร้อมๆกันคือหมดหวังในแง่ที่ว่าไม่มีใครที่จะออกมาพูดกันตรงๆว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นมะเร็งร้ายที่สุด
ครับ อืม ว่ามันไม่ไหวแล้วนะปัจจุบันนี้โอ้โห
เป็นปัญหาที่สุดมันไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็การที่จะยับยั้งได้มันมีอยู่ทางเดียวก็คือพลังประชาสังคม
ครับ
พลังประชาคมเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่จะต้องออกมาสำแดงพลัง
อืมครับ ครับ
ไม่ใช่เป็นการจัดตั้งโดยรัฐบาลว่าเป็นพลังที่ มีการจัดตั้ง
ครับ
ว่าอยากจะต้องทำการ ดูแลเรื่องของคอร์รัปชันด้วยตัวเองไม่ใช่ครับ
อืม
รัฐบาลดูแลคอร์รัปชันด้วยตัวเองไม่ได้
อาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่อาจจะเป็นรัฐบาลกลัวที่สุดหรือว่าสิ่งที่น่าจะกำราบการคอร์รัปชันได้ดีที่สุดก็คือประชาชนเนี่ยแหละ
ประชาชน ใช่ครับ
คือต้องตื่นตัวมาพร้อมๆกัน
ใช่ครับต้องตื่นตัว
โดยไม่ต้องจัดตั้ง
ใช่ครับคือผมคิดว่ามันอาจจะเป็นภาพที่เป็นอุดมคติสักนิดหนึ่งแต่ว่าอุดมคตินั้นเนี่ยเราเห็นเป็นรูปธรรมแล้วครับเนื้อในวันที่5ธันวา
ครับ ครับ อืม
เรามีจุดรวมจิตใจร่วมกันนะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วคนออกมาโอ้โห
ครับ จิตใจ โอ้โห
ผมก็เข้าไป
ล้นหลามเห็นแล้วขนลุก
ใช่ครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปเนี่ยยังขนลุกอยู่จนทุกวันนี้ว่าโอ้โหพลังประชาชนเนี่ยยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นการจะกระทำการเรื่องใหญ่ๆเนี่ยมันต้องใช้พลังประชาชนแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าต้องมีการจัดการที่ดี
ครับ
ให้พลังประชาชนเนี่ยสามารถที่จะแสดงออกได้อย่างชัดเจนว่าต่อไปนี้เราไม่ยอมรับคอร์รัปชันทุกรูปแบบ
แล้วจริงๆอำนาจการบริหารการปกครองจริงๆเนี่ยเราก็แค่ให้รัฐบาลยืมไปเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่เพียง ใช่ครับ
จริงๆเป็นของประชาชน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะเอาไปทำผิดๆถูกๆจะไปเอาผลประโยชน์เข้าตัวเนี่ยต้องระวังไว้
ครับ ใช่ประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่เป็นแนวโน้มที่จะต้องเป็นประชาสังคมสูงไม่ใช่ประชานิยม
ครับ ครับ อืม
นะครับเป็นประชาสังคมครับอาจารย์
ใช่ ครับ
ไม่งั้นเนี่ยไปไม่รอดฮะอาจารย์ครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่า ก็หวังว่านะครับว่าภาคประชาสังคมประชาชนจะตื่นตัวกันมากขึ้นเพราะว่าถ้าปล่อยให้การคอร์รัปชันมันเป็นอยู่แบบนี้หรือต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะไม่สู้ดีต่ออนาคตการพัฒนาประเทศเรา
ครับ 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 ครับ
สักเท่าไหร่อาจารย์นฤมิตครับก่อนจะจบเบรกอาจารย์เห็นด้วยไหมครับว่ายังไงก็ต้องพึ่งภาคประชาสังคมยังไงต้องให้ประชาชนออกมาให้ได้
ตรงนี้แหละครับที่มีเป็นปัญหาก็คือว่าเราจะแปลพลังประชาชนยังไงให้ไปร่วมกันไปสู่จุดนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าพูดตรงๆก็คือว่าฝ่ายนักการเมืองก็ฉลา
ครับ ครับ
ดแกมโกงนะฮะที่จะสลายพลังอันนี้ลงไปด้วยการที่ล่อซื้อ
อืม ครับ อืม
ผมขอยืนยันคำเดิมนะฮะซึ่งอันนี้ทำให้พลังประชาชนเหล่านี้เนี่ยยังรู้สึกว่า
ครับ
ยังห่วง
ครับ
นะฮะห่วงอยากจะได้ในสิ่งนั้นก็เลยทำให้ยังไม่ให้น้ำหนักกับประเด็นของเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมากเท่าที่ควร
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าพูดไปเหมือนว่าต้องใช้เวลานะฮะว่าจะทำยังไงที่จะกระตุ้นให้ความรู้ให้เกิดความตื่นตัวให้เกิดการรวมพลังกันขึ้นมาซึ่งอันนี้ผม
ครับ
เห็นร่วมกับอาจารย์นะครับว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแน่นอนอยู่แล้ว
ครับแต่ถ้ารัฐบาลเขามีทัศนคติลบกับประชาชนล่ะครับอาจารย์อย่างยกตัวอย่างม็อบที่เพิ่งมีมาของเสอ้ายเนี่ย
ฮะ ฮะ
คือก็มันก็มีเหตุผลที่เขาจะ ออกมาชุมนุมเขาก็ให้มา1 2 3 4 5รัฐบาลก็มีทัศนคติเชิงลบทันทีคิดว่าเขาจะมาโค่นมันก็ใช้ความรุนแรงเข้าไปปราบปรามไม่ว่าจะเป็นการใช้แก๊สน้ำตาไม่ว่าจะเป็นการจับกุมอะไรต่างๆถ้าเกิดมันมีการทนไม่ไหวของคนแล้วบอกว่าไม่พอใจเรื่องคอร์รัปชันแล้วรัฐบาลมีทัศนคติเชิงลบอีกคิดว่าเขาจะมาโค่นอีกแล้วก็ทำแบบนี้อีกมันก็ยิ่งซ้ำเติม สถานการณ์เข้าไปใหญ่
แน่นอนครับ เพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำที่เราเห็นตัวอย่างจากม็อบเสียอ้ายเนี่ย
ครับ
ก็เป็น ความสามารถ เฉพาะ
ครับ
รัฐบาลนะครับ ที่สามารถที่จะสกัดผู้คนไว้ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า คนไทยเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะออกมานะครับ
อืม
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย เราจะสามารถที่จะระงับยับยั้งได้แต่อย่างที่อาจารย์นฤมิตบอกจะทำยังไงให้มันถึงจุดนั้นให้ได้
อืม
มันเหมือนกับการสูบบุหรี่อาจารย์
อืม
อืม
คือสูบบุหรี่ทุกวันทุกวันถามว่าทำไมคนสูบบุหรี่ ทั้งที่เรารู้ว่าสูบบุหรี่นั้นไม่ดีนะ
อืม
อืม
เป็นมะเร็งด้วย
อืม
ก็ฉันจะสูบ
อืม
นะก็ทำนองเดียวกันการคอร์รัปชันวันละนิดวันละหน่อยไปเรื่อยๆไม่จริงๆไม่นิดไม่หน่อยนะอาจารย์วันหนึ่งหลายๆร้อยล้านแหละ
อืม ครับ
อืม
นะครับ
อืม
มันเกิดขึ้นทุกวัน
อืม
อืม
แต่ว่าไม่มีใครตระหนักไงฮะอาจารย์ไม่มีใครเห็นว่าณวันนี้เนี่ยเราต้องหยุดแล้ว
ครับ ใช่คือประเด็นที่ผมคิดว่าถ้ามันจะไปถึงตรงนั้นนะฮะหมายถึงว่าความสุกงอมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
ส่วนมากแล้วเนี่ยทั่วโลกก็จะคล้ายๆกันก็คือว่ามันต้องไปถึงจุดเลวร้ายต่ำสุด
ครับ สุดๆครับ
สุดๆแล้วใช่ไหมครับซึ่งเราไม่อยากเห็น
ครับ
เราไม่อยากเห็นจุดนั้นเพราะมันหมายถึงประเทศชาติจะต้องล่มจมไปด้วยพูดง่ายๆในมุมของผมเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจของประเทศย่ำแย่นะครับอันเป็นผลเนื่องจากการคอร์รัปชันด้วยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยประเทศก็จะไปไม่รอดเมื่อไปไม่รอดนั่นแหละคนถึงจะได้รู้สึก ถึง
ใกล้แล้วล่ะครับ
จะ
ผมว่าใกล้แล้วล่ะครับ
ครับ
ใกล้ละ
เพราะว่าหนี้สาธารณะเนี่ยไปจนตัวเลข
ครับ ครับ
และ
นี้น่ากลัวมากแล้วล่ะ
ท่านผู้ชม ต้องคิดตามนะครับว่าคนที่จะรอดเวลามีวิกฤตก็คือคนที่ได้โกงบ้านโกงเมืองไปแล้วนั่น
ใช่ครับ
ใช่
แหละเขาก็จะทิ้
ล้มบนฟูก
อ่า
งเรียกว่าเป็นหายนะให้กับประชาชนอย่างพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราคงยอมไม่ได้อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านบอกเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ายังมีอีกประเด็นหนึ่งที่จะพูดคุยกันในวันนี้แน่นอนใกล้เลือกตั้งผู้ว่ากทมเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรคนกรุงเทพอยากได้อะไรจากการเลือกตั้งครั้งนี้ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันครับ
ใช่ครับ